สิเว้านิทานเอาลูกหลานลูกหลานต้องอาขยานหลวงพ่อเด้อว่าจังน้อย ว่าจังน้อย ยามยังน้อยให้เจ้ามันเยี่ยนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไปผู้ความหูตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นถง ที่เราจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนหูผู้ดีของครูบาอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ มันมีนิทาน เว้าเรื่องกวางได้เนาะว่างั้นเนาะเรื่องกวาง กวางโตหนึ่ง มีความเครียดมีความตั้งกวางอีกโตหนึ่ง มันเกลียดมันตั้งอย่างหลวงหลายเลย คอยหาโอกาสทำลายชีวิตกวางโตนั่นมือแล้วมือเล่า อยู่มามือหนึ่ง เจ้ากวางใจหาย ได้เห็นกวางที่มันเกลียดมันสั่งนั่น กำลังกินใบไม้ ที่ใกล้ชิดติดกับดงเครือไม้ ที่มันพันกันสับสนหนาแน่นอย่างหลวงหลาย บรรดากวางทั้งหลายก็หูดีว่าดงเครือไม้ ที่ถ้ามันเป็นจังซี่มันยุ่งกันจังซี่เนี่ย ถ้าแม่นว่าเขาของมันเขาไปติดอยู่ข้างในเนี่ย ก็บ่มีหวังที่สิหลุดออกมาได้ที่ต้องตายเพราะความหิวอยู่มองหัน เจ้ากวางใจหายได้เห็นจังสันมันก็ดีใจความปรารถนาอันชั่วหายของมันสิต้อง สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาในเทื่อนี้ยังบ่ต้องสงสัย ปรากฏว่ามันถอย หลังห่างออกไปไกลตั้งใจสิแลนเข้าส้นก้นกวางโตที่มันเกลียดมันสร้างนั้น ให้เขาของเกียงโตนี่ล่ะกวางที่มันเกลียดมันสร้างเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในดงเครือไม้ เพราะแห้งต่ำแห้งต้นอันนั้น แต่ว่าบาดนี้ในขณะนั้น เมื่อกวางใจให้โตนั้นมันแลนไปอย่างสุดกำลัง ยังบ่ทันได้ไปฮอดก้นกวางโตนั้น กวางที่มัน ที่ถูกตำนั่นมันจะได้ยินเสียงและก็เบี่ยงโตไปในทันทีที่มันเหลียวมาแนมเห็นกวางที่กำลังก้มหัวแลนมาด้วยความเร็วหมายสีต้นสีตำมัน กวางที่แลนต้นนั่นมันก็เลยแลนต้นจิตเป้าหมาย กลายเป็นพุ่งหัวเข้าไปในดงเครือไม้ เขาอันเกะกะของมันก็เลยได้ไปติดอยู่ในดงเครือไม้ จนกระทั่งโตของมันต้องตายไปพร้อมกับความหิว และ ความใจหายของมัน นิทานเรื่องนี้จบลงจั่งซี้ ญาติโยม มันสอนเฮาให้ฮู้อีหยังอะ นิทานเรื่องนี้ มันสอนเฮาให้ฮู้ว่าความปรารถนาอันชั่วร้าย มันก็ย่อมชั่วร้ายที่สุดแก่ผู้ปรารถนานี่ นี่ล่ะคนบางเทื่อนี่อยากให้เขาตาย อยากให้เขาเจ็บเขาเป็น ตัวเองผัดซ้ำได้รับผลกรรมอันนั้นก็มี เห็นบ่ล่ะญาติโยม นี่ล่ะ นี่ล่ะ กรรม เรื่องของกรรม เพิ่นจึงบอกว่าอย่าไปเฮ็ด อย่าไปทำกรรมที่บ่ดี ให้เฮ็ดให้ทำแต่กรรมที่มันดี ไปเฮ็ดไปทำกรรมที่บ่ดี เห็นบ่ล่ะ คือจั่งกับกวางตัวนี้ละ มันคิดที่สิทำลายผู้อื่น สุดท้ายเจ้าของเป็นจั่งใดล่ะ ตาย ล้มหายตายจากก็เพราะว่าความคิดอันชั่วร้ายอันนั้น เนี่ย มันเป็นจั่งซั้นคือกันเด้ ญาติโยมระมัดระวัง เพิ่นจึงบอกว่าให้คิดดีพูดดีทำดี คิดดีแล้วเย็น คิดเป็นแล้วสบาย พูดดีแล้วเย็น พูดเป็นแล้วสบาย อย่าอาฆาตพยาบาทปองร้ายในผู้ใด แผ่เมตตา เฮาแผ่เมตตาได้ ให้เฮาแผ่เมตตา จั่งซั้นเด้ มันจึงสิเป็นไปด้วยดีได้ นี่ก็เป็นนิทานเรื่องหนึ่งเนาะ ญาติโยม นำมาเว้าสู่ญาติสู่โยมฟัง จั่งซั้นเด้ โตละครก็บ่หลายเด้ โตละครก็กวางสองโต มันมีกวางใจฮ้ายนี่แหละ กวางที่มันใจบ่ดี คิดบ่ดีนี่ล่ะ คิดแต่อยากอาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น อย่างนั้นนะ เห็นบ่ ญาติโยม นี่มันเป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้น เฮาแผ่เมตตาให้คนอื่นดีกว่า อย่าไปคิดปองร้าย อย่าไปอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทอีหยังเขา แผ่เมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนี่ล่ะ โลโกปัตถัมภิกา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก แม่นบ่ เพราะฉะนั้นญาติโยมสุผู้สุคนก็ให้มีจิตใจที่เที่ยงมั่น ให้มีจิตใจที่สดชื่น ให้มีจิตใจที่เบิกบาน อยู่โดยสม่ำเสมอเนาะ นิทาน ลูกหลาน ท่องอาขยานหลวงพ่ออีกเด้อ ว่าจั่งใด ว่าจั่งใด ยามยังน้อย ให้เจ้าหมั่นเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผผู้ความฮู้ตื้น เนาะ เงินเบี้ยบ่แก่นตรง จื่อเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อ เอ้า ฟังนิทานต่อ เรื่องนี้ครับ มันเกิดขึ้นปู๊น ตั้งแต่ปุแต่ปูพุ้นละ ในอดีตกาล ตั้งแต่ปุแต่ปู มื้อหนึ่งได้มีสัตว์สามชนิด ก็คือช้าง ปลาวาฬ และก็นกอินทรี สัตว์ทั้งสามเนี่ย ได้เว้า ได้คุยกัน ได้พ้อกัน มันก็มีความรู้สึกนึกคิดที่คือกัน อย่างหนึ่งก็คือว่า มันบ่มักบ่ชอบชีวิต บ่มักบ่ชอบความเป็นอยู่ของมัน ต่างโตต่างก็ต้องการชีวิตแบบอื่นทั้งนั้น ช้างเพิ่นก็เลยได้ไปบอกปลาวาฬกับนกอินทรีบอกว่า โอ้ยหมู่เอ้ย หมู่เอ้ย เฮานี่อยากเป็นสัตว์อากาศเฮ้ย อยากมีความสามารถบินไปไส บินไปไสได้ เฮานี่อยากให้หูทั้งสองของเฮามีขนาดใหญ่กว่านี้อีกหลายๆ เท่า เฮาสิได้เอาหูบินแทนปีกได้เฮ้ย ว่าซั่น ช้างบอกปลาวาฬกับนกอินทรี นกอินทรีบัดนี้ พอได้ยินช้างเว้าจั่งซั้น ก็เลยบอกช้างกับปลาวาฬคือกันบอกว่า โอ้ยหมู่เอ้ย เฮาก็อยากเป็นสัตว์น้ำคือจั่งกับปลาวาฬเด้เฮ้ย เพราะว่าการลอยน้ำในแม่น้ำนี่มันคือสิบ่เมื่อยเฮ้ย พอเมื่อยล้า มันก็สิพัก มันบ่คือจั่งกับบินได้ เห็นบ่ ยามเฮาบินนี่เฮาก็ต้องตบปีก ตบปีกจั่งซั้นนะ โอ้ย ยามกินคือกัน เฮาก็สิจับปลาได้ง่ายกว่าจับสัตว์บกสัตว์อากาศโว้ย ว่าซั่น นกอินทรีบอกช้างกับปลาวาฬ ฝ่ายเจ้าปลาวาฬบัดนี้ พอได้ยินเจ้าช้างกับเจ้านกอินทรีเว้าจั่งซั้น เจ้าปลาวาฬก็เว้าขึ้นว่า อ้อยโม เฮานี่อยากเป็นสัตว์บกสัตว์โคกหลายกว่าเป็นสัตว์น้ำจั่งซี้เฮ้ยโม เพราะว่าสัตว์บกสัตว์โคกนี่มันมีหลวงหลายชนิด หลายพันตัว สิกินมันตัวใดก็คือสิบ่ฮู้จักเบื่อจักหน่าย บ่คือกับสัตว์น้ำเฮ้ย เฮาละกินซ้ำกินซ้ำอยู่นี่ล่ะ มันซ้ำซาก มันจำเจ กินแต่ปลาอย่างเดียว เป็นจั่งใดล่ะ ช้าง ปลาวาฬ นกอินทรี เว้าความต้องการ เว้าความบ่มักบ่ชอบของเจ้าของสู่กันและกันฟัง ปรากฏว่ากาลเวลาผ่านไปหลายปี สัตว์ทั้งสามนี่ก็เผอิญได้พ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง ต่างฝ่ายก็ต่างตะลึงพึ่งพืดไปตามกัน ช้างก็เว้าแก่ปลาวาฬและก็นกอินทรีบอกว่า โอ้ย หมู่ หมู่เอ้ย หมู่เอ้ย หมู่ทั้งสองนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่คือเก่าบ่นี่หือ นกอินทรีก็เว้ากับปลาวาฬกับช้างบอกว่า โอ้ย หมู่ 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 ว่าซั่น เอ้ย เฮานี่หลงเข้าใจผิด คิดว่าปลาวาฬขึ้นไปสำเริงสำราญอยู่เทิงโคกเทิงบกตั้งแต่พุ้นล่ะ เข้าใจว่าช้างมันคือสิบินไปไสไปไส กลายเป็นสัตว์อากาศไปโดนละน้อยเนี่ย ว่าซั่น ปลาวาฬเว้ากับช้างและก็นกอินทรีบอกว่า โอ้ย เฮาเพิ่งฮู้เดี๋ยวนี้เองว่าเฮานี่ฝันไป มันบ่แม่นความจริง เฮาเคยตื่นเต้นอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นช้างบินไปในท้องฟ้า และเฮาก็ดีอกดีใจนักหนาเมื่อได้เห็นนกอินทรีดำผุดดำว่ายไล่จับปลากิน โอ้ย ที่แท้มันก็เป็นแค่ความฝันทั้งสิ้นเนาะ อนิจจังอนิจจาเนาะ เป็นแค่ความฝัน นี่ นิทานก็เลยจบลงจั่งซี้ สอนให้ฮู้ว่า เฮามีชีวิตอยู่ตามที่เฮาสิอยู่ได้ บ่แม่นตามที่เฮาปรารถนา เป็นอีหยังก็ตามแต่ขอให้เป็นให้มันเป็น นี่ล่ะ จึงว่า โอ้ย จักสิดิ้นรนไป บางเทื่อมันมีก็คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า บางเทื่อนี่หัวโล้นอยากลำ หัวดำนี่อยากเทศน์ มันเป็นจั่งซั้นเด้ ญาติโยม มันแจ้งซั้นอีหลีอะ หัวโล้นก็อยากลำแม่นบ่ หัวดำก็อยากเทศน์ ผู้หัวดำนี่อยากเทศน์ คือญาคู หัวโล้นญาคู พัดอยากร้องอยากลำจั่งซั้นนะ มันเป็น โอ้ยเนาะ คนนอกอยากออก คนนอกอยากเข้าจั่งซี้แหละ ญาติโยม มันเป็นจั่งซั้น โลกของเฮา จึงว่าอีหยังก็ตามแต่ เป็นอีหยังก็ขอให้เป็นให้มันเป็น นี่แหละ ญาติโยมเด้อ ในขณะที่เป็นนั่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้มันดีที่สุด